แล้วก็พบกับผมเลยนะครับใน จาง Kung ทีวีนะครับเอ้จาง Kung เหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็จะมาเปิด การ์ดทรานส์ฟอร์เมอร์นะครับ ไม่รู้กี่ใบแต่ผมทำยับไปนิดหน่อยนะครับ เริ่มเลยครับมาที่หนึ่งครับ บัมเบอร์บีครับโอเค บัมเบอร์บีครับใบที่สองครับ เมกาทอนครับ ใบที่สาม ดีอะไรไม่รู้จำไม่ได้ นี่มา ออปติมัสครับ ออปติมัสออปติมัสครับ ใบที่สี่ครับ ครับใบที่สี่เมกาทอนครับ ใบที่ห้าครับ ออปติมัสครับ ใบที่หกครับ ออปติมัสครับ ใบที่เจ็ดครับ เฮ้ย บัมเบอร์บีเหรอ ใช่ครับบัมเบอร์บีครับโอ้โห ใบที่เก้าไม่รู้ช่างมันเถอะ ที่เก้าตัวนี้10ครับอย่างรวดเร็วครับ ครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับเอาไปออปติมัส ออปติมัสอีกครับ ออปติมัสอีกแล้วครับ ไอเตียนี่ครับ โอ้